สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้พามาเปิดซีรีส์ใหม่สำหรับการรีวิวรอกตกปลาหนึ่งตัวจากค่าย Wolf นะครับตัวนี้มีชื่อว่า WOLF STRIKER นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเราจะไป Unbox เปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษกันไปครับลุยเริ่มจากแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับสำหรับแพ็กเกจตัวนี้ใช้โทนสีดำนะครับมีโลโก้ Wolf นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นพร้อมลายกรงเล็บหมาป่านั่นเองนะครับด้านข้างเหมือนเป็น drawing ของเจ้าตัวรอกตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็รหัสของเขานะครับ เอส ที สองร้อย ด้านหลังกล่องนะครับก็จะเป็นรายละเอียดสเปคกระดาษที่ควรรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสเปคของตัวรอกแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ผลิตตัวรอกตัวนี้นั่นเองนะครับนี่คือแพ็กเกจของ WOLF STRIKER ครับเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับสิ่งที่เราจะได้รับแน่นอนก็ต้องเป็นตัวรอกนะครับรอก WOLF STRIKER สีโทนดำแดงในลักษณะแบบนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้รับนะครับก็แน่นอนก็จะเป็น spool ที่แถมมาให้นะครับเพราะว่าเจ้า Striker เนี่ยมี spool ให้สองลูกนะครับ spool ลึกและ spool ตื้นมาพร้อมกันแบบนี้เลยครับสัมผัสแรกของ WOLF STRIKER นะครับออกแบบมาเป็นโทนสีดำเทาตัดขอบด้วยสีแดงนะครับหลายๆจุดบริเวณฝาปรับคอน spool แหวนครอบฝาห้องเกียร์หรือว่าตัว spool นั่นเองอัตราเกียร์ ratio เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่ง ball bearing ที่ให้มา ห้าบวกหนึ่ง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมให้มา แปด กิโลกรัมน้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัมโดยประมาณ line capacity นะครับขนาดสาย สิบ ปอนด์จุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ขนาดสาย สิบสี่ ปอนด์จุได้ แปดสิบ เมตรนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดเบื้องต้นและสัมผัสแรกนะครับของ WOLF STRIKER กับน้าหนวดเลยครับมาดูรายละเอียด mark ต่างๆบนตัวผลิตภัณฑ์กันสักนิดนะครับที่ตัว knob รวมถึง handle นะครับแขนหมุนแล้วก็ตัว Star Deck เนี่ยไม่มี mark อะไรเลยนะครับเริ่มที่ตัวแหวนครอบฝาห้องเกียร์นะครับก็จะมี mark รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเกียร์ ratio หรือว่า ball bearing นะครับใส่เข้าไปฝาปรับคอน spool มีโลโก้ของ Wolf นะครับแล้วก็ด้านฝาห้องเกียร์เนี่ยด้านล่างด้านท้ายนะครับก็จะมีอัตราเกียร์ ratio แจ้งไว้อยู่นะครับด้านใต้ฝาห้องเกียร์ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอัตราการจุสายนะครับแจ้งรายละเอียดไว้เฟรมกลางเนี่ยนะครับน้าหนวดลองพลิกดูด้านบนและด้านล่างแล้วเนี่ยนะครับไม่มี mark อะไรทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเฟรมกลางหรือว่าตัว body นั่นเองนะครับด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็จะมีบอกตำแหน่งการปรับจูนนะครับของหน่วงแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ Wolf นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นของ Striker นั่นเองนะครับปรับหน่วงได้ถึง ยี่สิบห้า step นั่นเองนะครับนี่คือ mark ต่างๆทั้งหมดบนตัว WOLF STRIKER ครับมาต่อกันที่วัสดุภายนอกกันบ้างนะครับวิเคราะห์จากภายนอกนะครับตัว knob เนี่ยให้มาเป็น knob ยางแข็งขนาดใหญ่พอสมควรนะครับจับได้กระชับมือ handle หรือว่าแขนหมุนเนี่ยให้มาเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ Star Deck เนี่ยก็เป็นงาน เอ บี เอส นะครับมาที่ฝาห้องเกียร์กันบ้างนะครับฝาห้องเกียร์เนี่ย จะเป็นงาน เอ บี เอส เฟรมกลางหรือว่าตัว body ก็เป็นงาน เอ บี เอส เช่นกัน มาถึงฝาปรับหน่วงก็เป็นงาน เอ บี เอส นะครับ spool เป็นอลูมิเนียมครับ นี่คือรายละเอียดเบื้องต้นของวัสดุภายนอกนะครับของ Wolf Striker นะครับที่ทางค่ายจัดมาให้นั่นเองครับ ต่อกันที่ระบบเสียงต่างๆของผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับ Wolf Striker ให้เสียงตรงไหนมาบ้าง เริ่มจาก Stradic นะครับ มีคลิกเสียงมาให้นะครับที่ Stradic ส่วนฝาปรับคอน spool นะครับน้าหนวดได้ลองปรับดูแล้วเนี่ยไม่มีคลิกเสียงมาให้นะครับ มาต่อที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ในการปรับจูนหน่วงแม่เหล็กเนี่ยมีคลิกเสียงมาให้และสามารถปรับหน่วงแม่เหล็กได้ถึง ยี่สิบห้า step เลยนะครับ มาต่อกันที่คลิกเสียงปลาลากกันบ้างมีมาให้ไหมแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Wolf Striker เนี่ยมีคลิกเสียงปลาลากมาให้ด้วยนะครับ นี่คือระบบเสียงทั้งหมดนะครับของ Wolf Striker นะครับขาดคลิกเสียงแค่บริเวณปรับคอน spool เท่านั้นเองครับ ต่อกันที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กกันบ้างนะครับ วิธีเปิดเนี่ยไม่มีการล็อกอะไรด้านล่างนะครับ แค่หมุนฝาลงด้านล่างแล้วก็ดึงออกตรงๆเลยนะครับด้านในก็จะมีแม่เหล็กจำนวน สิบ เม็ดนะครับ เรียง สอง แถว แถวหนึ่งมี หก เม็ด แถวหนึ่งมี สี่ เม็ดนั่นเองนะครับ การปรับ step ของปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยสามารถปรับละเอียดได้ถึง ยี่สิบห้า step ในการจูนน้ำหนักเหยื่อนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการ cast เหยื่อของเรานั่นเอง นี่คือฝาปรับหน่วงของ Wolf Striker ครับ มาที่รายละเอียดของ spool กันบ้าง เริ่มจาก spool ตื้นก่อนเลย จริงๆ แล้วถามว่าเป็น spool ตื้นไหม มันก็ออกแนวกลางๆนะครับ กึ่งลึกกึ่งตื้นใส่สายได้เยอะนะตัวนี้ถ้าน้าหนวดคาดการแกน spool นะครับจะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีลูกปืนมาให้หนึ่งลูกขนาดห้าคูณสิบคูณสี่นะครับตัว spool เนี่ยเป็นงานอลูมิเนียมครับนี่คือ spool ตื้นครับต่อกันที่ตัว spool ลึกนะครับตัว body ของ spool เนี่ยก็เป็นงานอลูมิเนียมเช่นกันนะครับแตกต่างก็คือตัวแกน spool เนี่ยจะให้ความแข็งแรงมากกว่านะครับนั่นก็คือทำมาจากสแตนเลสนะครับขนาดลูกปืนที่แกน spool ก็เท่ากันนะครับห้าคูณสิบคูณสี่นี่คือ spool ลึกของ Wolf Striker ครับและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของ Wolf Striker นะครับกับคลิปแรกเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษหรือว่า UNBOXING REVIEW นั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะเคยใช้กันบ้างแล้วสำหรับเจ้า Wolf Striker นะครับใครเคยใช้แล้วเนี่ยแชร์ประสบการณ์กับน้าหนวดหน่อยนะครับใครยังไม่เคยใช้ก็รอชมรีวิวฉบับเต็มกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยวันนี้ผิดพลาดประการใดอะไรในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้ากับคลิปทดสอบภาคสนามและคลิปผ่ารอก Internal Component Review นะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย